สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องปั่นmara 1268 เนี่ย ภายในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็ภายในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ 13 อย่างนะครับผม ประกอบไปด้วยอย่างแรกนะครับ เครื่องปั่นนะครับ มอเตอร์ 600 วัตต์นะครับ อันที่2ก็คือตัวโถนะครับ โถปั่น ฝาโถ ตัวแท่งกดอาหาร แล้วก็ตัวใบมีดบดละเอียดนะครับ พร้อมกับใบมีด 4 ใบนะครับ เป็นประกอบไปด้วยใบมีดสไลด์บางนะครับ ใบมีดสไลด์หนานะครับ ตัว ใบมีดสไลด์เส้นนะครับ แล้วก็ตัว ใบมีดฝานเป็นข้อนะครับ แล้วก็ ใส่กับตัวแท่งแกนใส่ใบมีดนะครับ นอกจากนั้นเครื่องปั่นเนี่ยยังแถมตัว หัวคั้นน้ำส้มน้ำมะนาว แล้วก็ตัวโถกรองกากนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัว แท่งก้านคน อาหารนะครับผมผสมอาหารนะครับ สามารถตีแป้งทำได้หลากหลายนะครับ แล้วก็มาด้วยตัวไม้พายนะครับ ก็คู่มือประกอบอาหารนะครับ พร้อมกับแปรงที่ไว้ทำความสะอาดนะครับ โอเคครับ